สวัสดีครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ การแปลงตัวเลข ให้เป็นตัวหนังสือนะครับใน Excel นะครับ ในลักษณะนี้นะครับที่ขึ้นอยู่นี่นะครับ ซึ่งจะมีวิธีการและขั้นตอนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็คือ ตอนแรกนะครับถ้าเราจะพิมพ์ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ก็คือ เมื่ออ่าไอตัวหนังสือนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เมื่อเรากดกด enter ลงมาครับเขาก็จะเป็น ตัวหนังสือให้เป็นบรรทัดถัดไปเลยนะครับ หรือว่าเป็นเซลล์ที่เราเลือกไว้นะครับ อ่าเรามาดูวิธีการนะครับ อันนี้สมมุตินะครับลองดูนะครับ สมมติว่าเป็นตัวเลข เราลองใส่ตัวเลขดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนพอเรากด enter เขาจะเปลี่ยนไปให้เลยนะครับ ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองใส่ตัวเลขนะครับ Enter อ่านี่ครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อ่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะกำหนดเป็นตัวเลขให้นะครับ ก็คือ คลิกขวาแล้วก็ไปที่จัดรูปแบบเซลล์นะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็นตรงนี้เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ตำแหน่งทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้ตัว ขั้นหลักพันนะครับ ก็คือติ๊กเครื่องหมายถูกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก กดตกลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ตัวอักษรก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ตัวอักษรด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งจะมีวิธีการเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองทำใหม่ให้ดูเลยนะครับ อ่านะครับ สมมุติว่าตรงนี้เราต้องการตัวเลขนะครับ ใส่ตัวเลข ห้าพัน สิบ สตางค์นะครับ แล้วก็เราจะให้บรรทัดด้านล่างนี้เป็นตัวหนังสือนะครับ เราก็ใส่ ใส่ใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็คือใส่เครื่องหมายเท่ากับ ลองพิมพ์ไปเลยนะครับ เท่ากับนะครับ แล้วก็ B นะครับ เมื่อกด B แล้วนะครับ เขาจะขึ้นฟังก์ชันมาให้เรานะครับ แปลงค่าตัวอักษร แปลงค่าตัวเลขให้เป็นตัวอักษร แสดงจำนวนเงินเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า นะครับ หมายถึงว่า บาทเทคตรงนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกมาเลยนะครับ ครับผมเมื่อดับเบิลคลิกมาแล้วนะครับ อ่า ในวงเล็บตรงนี้ก็ครับ ให้เราใส่ number นะครับ ซึ่ง number อยู่ตรงไหนก็หมายถึงว่า ตัวเลข ห้าพัน ตรงนี้นะครับ อยู่คอลัมน์ไหนครับ ตอนนี้ก็เขาก็อยู่ที่คอลัมน์ B นี้นะครับ ก็เราก็ใส่หมายเลข B ไปเลยนะครับ หรือว่าเรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ เขาจะขึ้นมาให้เลยตรงนี้นะครับ เราเราลองคลิกดูนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ บี แปด เขาจะขึ้นมาเลยอยู่ที่คอลัมน์ที่ B แล้วก็อยู่ที่แถวที่แปดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่วงเล็บไปได้เลยนะครับ ให้เราใส่วงเล็บไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราพิมพ์เสร็จก็กด enter หนึ่งครั้งปึ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นให้ตัวอักษร โดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราใส่ใช้สูตรนะครับ ใช้ฟังก์ชันนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าเราต้องการให้มีวงเล็บตรงนี้แหละครับ ถ้าเราต้องการให้ ห้าพัน บาทห้าสิบสตางค์ตรงนี้นะครับเป็นวงเล็บนะครับ เราอาจจะเดี๋ยวเรามาตั้งค่าก่อนตรงนี้เป็นจุดสนิยมก่อน สองตำแหน่งเห็นไหมครับก็คือเลือกตัวเลขตรงนี้นะครับ นะครับ ตำแหน่งทศนิยมสองตำแหน่งแล้วก็ ใช้ตัวขั้นหลักพันนะครับก็คลิกไปได้เลยครับ ก็คลิกคำว่าตกลงครับ เห็นไหมครับก็จะขึ้นมาทศนิยมสองตำแหน่งแล้วนะครับ ก็ลองเปลี่ยนตัวเลขอีกทีหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการใส่วงเล็บนะครับ ต้องการใส่วงเล็บเราก็ใส่ไปที่ ตรงนี้นะครับเราดับเบิลคลิกก่อนครับเห็นไหมครับ แล้วก็ให้เราใส่ที่ เท่ากับตรงนี้นะครับให้เราใส่ ตัวอะไรเขาเรียกตัวนี้นะครับสองตัวครับ แล้วก็ให้ใส่ ก็ใส่วงเล็บไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ วงเล็บกั้นไว้ วงเล็บ ไหนล่ะวงเล็บ อ่าครับ ใส่วงเล็บแล้วก็ตรงนี้ให้ใส่เครื่องหมาย อ่าเครื่องหมาย and นะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนี้ก็ให้ใส่ด้วยครับ ด้านหลังก็ใส่เหมือนกันเครื่องหมายใส่เหมือนด้านหน้าครับ อ่าเครื่องหมาย and นะครับอ่าแล้วก็เครื่องหมายนี้แล้วก็วงเล็บ แล้วก็อีกเครื่องหมายหนึ่ง ไม่ใช่ครับนี่ครับ เครื่องหมายฟันหนูแล้วก็ตรงนี้ให้เราเว้นวรรคนะครับหนึ่งเคาะนะครับ หนึ่งข้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองกด Enter ดูนะครับ ว่าจะได้ไหม อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสามบาทแปดสิบสตางค์นะครับ อ่า เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้ อ่า ไอ้ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ เราจะมาใส่ ให้เขาขึ้นช่องไหนก็ได้นะครับ โดยที่เราพิมพ์ พิมพ์สูตร หรือว่าพิมพ์ฟังก์ชันนี้ไปนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะให้มาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ช่อง C ไอ้คอลัมน์ C นี้นะครับ เราก็ใส่สูตรไปเลยนะครับ เท่ากับเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับแล้วก็ B เขาก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมให้เราดับเบิลคลิกไปนะครับ แล้วก็ให้ใส่ช่องคอลัมน์นะครับ ตัวเลขนี้นะครับ เราก็เอาเมาส์มาคลิกได้เลยนะครับ ก็จะขึ้น บี แปด ให้เรานะครับ แล้วก็กดวงเล็บปิดนะครับ โอเคครับ แล้วก็ให้เราใส่ต้องการให้มีวงเล็บ ก็ใส่เหมือนเดิมครับเมื่อกี้ครับ ก็ใส่เครื่องหมายคำพูดสองอัน แล้วก็ เครื่องหมายวงเล็บตรงนี้นะครับ วงเล็บ แล้วก็เครื่องหมาย and นะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลัง ก็ใส่เครื่องหมาย and ก่อนนะครับ เครื่องหมาย and แล้วก็เครื่องหมายคำพูด แล้วก็วงเล็บ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ก็เว้นวรรคนิดหนึ่ง หนึ่งเคาะนะครับ ก็กด enter นะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะมาอยู่ช่องนี้เหมือนกัน เราจะให้อยู่ด้านล่างหรือว่าอยู่ด้านข้างก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธี การที่ว่าให้เราได้ใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการแปลง ตัวเลข ให้เป็นตัวหนังสือนะครับ หรือว่าเป็นตัวอักษรนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ